สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 7 เนาะสำหรับงวดวันที่ 5 แอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเด้อพี่ๆจ๋าเสียดายมากเลยที่ไม่ได้ลงชุดนี้ให้นะคะช่องนี้ไม่ได้ลงให้เลยนะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะงวดที่แล้วมาบนมาล่างเลย ตัวที่แอดเน้นทั้งหมดเลยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจในรอบนี้แล้วกันเนาะไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งนะคะ เพราะว่าแอดเลิกงานดึกนะคะ พี่ๆจ๋าเขียนไว้แล้วแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำคลิปอัดคลิปให้เนาะตามร่างกายนะคะ ลงไหวก็ลง ลงไม่ไหวก็ไม่ได้ลงนะคะก่อนอื่นเลยก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอดมีตัวไหนเด่นมากในวันนี้สำหรับตัวเด่นที่แอดให้ไปอยากนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับตัวที่แอดเด่นแอดให้เด่นไปที่ 5เด่นไปที่ 5 อันนี้ก็คือเด่นสุดเด้อนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ หรือว่าใครจะนำตัวเด่นนะคะ ตัวต่อมาก็คือ 1อยากนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ ตัวต่อมาก็คือ 8นี่เลย ถ้าอยากนำไปวิ่งไปรูดมาดูกันนะคะสำหรับ 5 มีตัวไหนกันบ้างสำหรับ 5 มีตัวไหนกันบ้างนะคะ 50ตัวเด่นที่แอดให้ไปอย่าลืมเบิ้ลนะคะ พี่ๆจ๋าอย่าลืมเบิ้ลด้วยเนาะ54นะคะเดี๋ยวเขียนเบิ้ลให้ด้วยรอบนี้แอดกลัวมาถ้าเป็นเบิ้ลเนาะถ้าเป็นเบิ้ลก็จะมาแบบระวัง55นะคะ ถ้าเป็นเบิ้ลนะแอดเพิ่มไปคู่หนึ่งนะคะระวัง55สำหรับเด่นที่1นะคะเด่นที่1ก็จะมี14 17นะคะสำหรับตัวสุดท้ายก็คือ87เด่นที่8 87 98 98 89กลับเอาเองเด้อพี่น้องจ๋ากลับเอาเองนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นเลยนะสำหรับตัวที่แอดเน้นในสูตรนี้นะคะสูตรเม็ดเดียวแนวชุดโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะพี่น้องจะเอาลิ้นพันกันละบันพี่น้องมาดูกันสำหรับในชุดนี้แอดเน้นไปที่50แต่ถ้าเป็นเบิ้ลน่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืม55นะคะสำหรับสายเบิ้ลเนาะ สำหรับ1นะคะเด่นที่1แอดเน้นไปที่14ส่วน8นะคะ98 98หรือ68นะคะพี่ๆจ๋าไม่ต้องตามแอดทุกตัวเด้อเนี่ยพยายามคัดให้แล้วนะคะพี่ๆจ๋าพยายามคัดให้แล้ว แต่ว่าแอดก็ต้องกลับหัวให้เนาะ เผื่อใครไม่ชอบ9ก็กลับเป็น6นะคะจดไว้แค่ไว้นะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ